สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ คลิปนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นนะครับเด่นบนหลักสิบหลักหน่วยเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นสามตัวมาหลักสิบหลักหน่วยนะครับยังไม่หลุดหลักสิบหลักหน่วยเข้ามาก็ สิบสามงวดติดนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้นะครับหกเจ็ดแปด ผลรางวัลที่ออกก็คือ ศูนย์แปดสาม ตัวที่มานะครับคือเลขแปด งวดที่สิบสามนะครับงวด <coughs> งวดที่ผ่านมา ถ้าย้อนกลับมาก็ เส้นทางการเดินก็เข้ามาจากงวดที่ออกสองสองเจ็ดนะครับ เป็นตัวเลขสามตัว ส่วนมากในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยยังไม่หลุดนะครับ <coughs> อย่างงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้านะครับ สิบห้าบวกเจ็ด เป็นยี่สิบสองได้เลขสองเพิ่มไปทีละหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้สอง สาม สี่ ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดแรกสอง สอง เจ็ด เลขสองมาหลักร้อยและก็หลักสิบ งวดต่อมานะครับแปด เก้า ศูนย์ออก สี่ ศูนย์ สามเลขศูนย์มาที่หลักสิบ สาม สี่ ห้า ออกเก้า สาม แปดนะครับเลขสามมาที่หลักสิบ สาม สี่ ห้าออกสี่ สี่ หก เลขสี่มาหลักร้อยแล้วก็หลักสิบ แปด เก้า ศูนย์ออกศูนย์ เก้า ห้า เลขเก้ามาที่หลักสิบ หก เจ็ด แปดออกห้า หก เจ็ดนะครับมาหลักสิบหลักหน่วยสี่ ห้า หกเลขหกมาหลักสิบ สี่ ห้า หก ออกสอง ห้า แปด เลขห้ามาที่หลักสิบสี่ ห้า หกออกสอง แปด หก เลขหกมาที่หลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สอง ออกสาม เก้า หนึ่ง เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วย แล้วก็ เก้า ศูนย์ หนึ่งออกแปด หนึ่ง หนึ่ง มาหลักสิบหลักหน่วยนะครับออกเบิ้ล แล้วก็หกเจ็ดแปดออกเก้าเก้าเจ็ดเลขเจ็ดมาที่หลักหน่วย แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ หกเจ็ดแปด เลขแปดมาที่หลักสิบ ก็ถือว่ายังเดินต่อนะครับสูตรนี้หลักสิบหลักหน่วยนะครับยังไม่หลุด ทั้งหมดก็สิบสามงวดนะครับอันนี้ของงวดเก่าสิบสองงวด งวดที่สิบสามนะครับต่อไปจะเป็นงวดที่สิบสี่นะครับ งวดที่สิบสี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับตำแหน่งที่เรามาบวกกันนี้มาจากไหนนะครับศูนย์ สาม เจ็ด สอง ก็จะเป็นศูนย์บวกสามบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สองเพิ่มไปนะครับเป็นสาม สามเพิ่มหนึ่งเป็นสี่นะครับสามตัว เพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งแต้มสามตัวสอง สาม สี่ จะมีมาหรือไม่นะครับของงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมหกสาม เรามารอผลนะครับว่าจะเดินต่อหรือไม่สำหรับสูตรนี้นะครับ เด่นในตำแหน่งหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับยังไม่หลุด สิบสามงวดยังไม่หลุดหลักสิบหลักหน่วยบนถ้าเราเอามาเทียบ กับสูตร ที่เข้ามานะครับที่ลงให้ดูแล้วนะครับ ที่จับคู่ ที่จับคู่ให้ดูนะครับ <coughs> อันนี้คือสูตรหลักสิบ <coughs> หลักสิบพร้อมสูตรตัดคู่คี่ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วได้ห้า หก เจ็ด แปด ตัดคู่คี่แล้วเหลือหกกับแปดนะครับที่เป็นเลขคู่สูตรตัดได้เลขคู่ ผลปรากฏว่าตัวที่มาคือเลขแปดนะครับออกแปด สาม สำหรับงวดนี้หลักสิบสูตรนี้ได้ ห้า หก เจ็ด แปด สูตรตัดคู่คี่ได้เลขคี่ ตัดเลขคู่แล้วก็จะเหลือเลขห้ากับเลขเจ็ดนะครับในตำแหน่งหลักสิบนะครับ ถ้าเดินต่อนะครับหลักหน่วย หลักหน่วยก็ สูตรนี้ก็ลงให้ดูแล้วนะครับก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับหลายงวดนะครับสูตรนี้ แต่ที่ลง ที่เห็นตัวอย่าง ก็ของงวดที่ผ่านมานะครับจริงสูตรนี้อยู่กับผม เข้ามาหลายงวดนะครับ จากงวดที่ออกสองแปดหกนะครับ สี่ห้างวดที่เข้ามานะครับแต่เอาลง งวดแรกของงวดที่ผ่านมานะครับเอาลงก็ได้สาม สี่ ห้า หกนะครับ สูตรหลักหน่วย มาที่เลขสามนะครับ ทีนี้ของงวดนี้ งวดนี้หลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยได้สอง สาม สี่ ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วทำไมที่ว่าผมตัด ตัดสองคู่นี้ออกนะครับที่ว่าเน้นไปหกชุด ก็จะมีสอง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ก็เพราะว่า สูตร สูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่น มันได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่สูตรเลขเด่นเด่นหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยยังไม่หลุด ในสูตรนี้ สถิติที่ผ่านมาสิบสอง สิบสามงวด ยังไม่หลุดในตำแหน่งของหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็ งวดนี้ถ้าเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ได้สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสูตรหลักสิบหลักหน่วยที่เข้ามามันก็จะไปตรงกับ หลักหน่วย ไม่ใช่นะครับ อ๋อใช่ สูตรหลักหน่วยสูตรนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับสาม สี่ ห้า หก มาที่เลขสาม งวดนี้ได้สอง สาม สี่ ห้าทีนี้ถ้าเราสูตรเลขเด่น มามามาเทียบดูนะครับ สูตรเลขเด่น สามตัว มันได้สอง สาม สี่มันก็จะมาตรงกับสูตร หลักหน่วย สอง สาม สี่ ผมถึงตัดเลขห้า ในชุดที่ที่ลงให้ดูนะครับก็คือชุดนี้ ส่วนหลักสิบ หลักสิบที่เข้ามามันก็ไม่ตรงกับสูตรเลขเด่นตรงนี้นะครับก็เลยคิดว่า ถ้าสูตรเลขเด่นยังเดินต่อนะครับงวดนี้ ความน่าจะเป็นก็น่าจะเป็นไปที่หลักหน่วย ตามสูตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเพียงการคาดเดานะครับ เพราะว่ามันมาตรงกับสูตรหลักหน่วยนะครับสอง สาม สี่ ห้า สูตรเลขเด่นบนเด่นหลักสิบหลักหน่วย ได้สอง สาม สี่ ฉะนั้นความน่าจะเป็นหรือว่า คิดว่ามันน่าจะมาที่หลักหน่วยนะครับสอง สาม สี่ เพราะว่าไปตรงกับสูตรหลักหน่วย ตรงสามตัวเพราะว่าสูตรเลขเด่นสามตัวนะครับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่เราก็ตัดห้าคิดว่านะครับ ตัดห้าไปก็จะเหลือในชุด เด่นๆอยู่หกชุดในสูตรเก่าที่เข้ามานะครับอันนี้คือสูตรเก่าที่เข้ามา จากงวดที่แล้วนะครับหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็สูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่นมาเทียบแล้วก็สอง สาม สี่นะครับสูตรเลขเด่นอันนี้สูตรหลักหน่วย อันนี้สูตรหลักสิบที่เข้ามา อันนี้จะเดินต่อหรือไม่ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ หนึ่งตุลานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีสูตรใหม่ๆมาเพิ่มเติมเราค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูสูตรเก่านะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับหลักสิบหลักหน่วยแล้วก็สูตรเลขเด่น ถ้าจะเอาสูตรเลขวิ่งบนสองตัวมาเทียบกันอีกมันก็จะมีตัวตรงไหมครับ อันนี้วิ่งบน สองตัวสูตรนี้สิบสองงวดเข้ามาได้แปดกับเก้า แปดกับเก้า ถ้าตอนนี้นะครับส่วนตัวผมคิดว่าเลขเก้าเลขเก้านี่จะเอามาไว้ กันไว้ที่หลักสิบนะครับเพราะว่าสูตรหลักสิบคู่คี่มันได้เลขคี่ถ้าสูตรนี้เดินต่อคิดว่า น่าจะเป็นเลขเก้านะครับอีกตัวหนึ่งในตำแหน่งหลักสิบ ส่วนสูตรนี้ไม่ตรงนะครับได้ศูนย์กับหนึ่ง หรือว่าตัวไหนจะมานะครับ อันนี้ก็ เป็นแนวทางคร่าวๆก่อนนะครับ ท่านผู้ชมชอบตัวไหนก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ก็ต้อง วิเคราะห์ข้อมูล และก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับเพราะว่าสูตรก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรท่านผู้ชมต้อง มีสติ และวิจารณญาณด้วยตัวท่านเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ